ติ๊กชีโร่ควงลูกสาวคนสวยอย่างน้องชาเม่เคลียร์คำครหาเปิดค่ายเพลงดันลูกสาวเข้าวงการค่ะ ศิลปินนักร้องขาแดนในตำนานติ๊กชีโร่ที่วันนี้จะขอควงลูกสาวคนสวยชาเม่ชามันดามาเปิดใจครั้งแรกเคลียร์คำครหาเปิดค่ายเพลงเพราะหวังดันลูกสาวเข้าวงการผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ชาเม่ยี่สิบกว่าแล้วเรามีเลือดศิลปินของพ่อกี่เปอร์เซ็นต์เรารู้สึกเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มากกว่ากันชาเม่ตอบทั้งคู่เลยเลือดศิลปิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันลูกสาวเป็นศิลปินในค่ายพี่คนเลยมองว่าพี่ใช้เส้นให้ลูกสาวได้เป็นศิลปินไหมติ๊กชีโร่ตอบผมขอบอกตรงนี้เลยเปิดค่ายเพลงเพื่อดันลูกเองเลยครับคือไม่ใช่มีพี่คนเดียวก็มีเป๊กวงซิลและมีเลือดเนื้อเชื้อไขของเราที่อยู่ในค่าย จี เอ็ม เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นอันดักบาร์คุณป้อการคอคลับเราสี่คนดำเนินชีวิตมาในวงการดนตรีเมื่อมาถึงวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ทำงานสะพานเชื่อมโยงรุ่นสู่รุ่นเด็กรุ่นใหม่ที่เก่งจริงๆอย่างชาเม่เป็นศิลปินและเป็นนักแต่งเพลงด้วยนะครับแล้วมันพิเศษมากที่เด็กยุคนี้ทำออกมาขายเมืองนอกสื่อสารกันข้ามประเทศเวลามีคนเมาส์เธอเป็นลูกติ๊กชีโร่นี่ชีวิตมันก็ง่ายสิทำอะไรก็ง่ายรู้สึกยังไงกับคำนี้ชาเม่ตอบไม่จริงเลยส่วนใหญ่แล้วเวลาหนูจะทำอะไรหนูจะทำด้วยตัวเองทำไมเราถึงไม่อยากใช้บารมีของพ่อชาเม่ตอบหนูรู้สึกว่าหนูอยากไปด้วยชื่อตัวเองมากกว่าเดี๋ยวมันจะดูแบบใช้เส้นสายอะไรอย่างนี้ถ้าบอกว่าลูกติ๊กชีโร่แล้วคนเปรียบเทียบทันทีรู้สึกกดดันไหมชาเม่ตอบนิดนึงแต่หนูไม่เคยแนะนำตัวที่ไหนอย่างนั้นเลยแต่ลึกๆในใจก็กลัวนิดนึงเพราะว่าคุณพ่อเขาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงเขาก็เก่งหนูเห็นมาตั้งแต่เด็กๆโอเคคุณพ่ออยู่ตรงนั้นหนูก็มีเวของหนูเคยเจอแบบเขารู้ว่าเราเป็นลูกสาวติ๊กชีโร่เขาจะปฏิบัติกับเราอีกแบบถ้าเขาไม่รู้เขาก็จะปฏิบัติกับเราอีกแบบชาเม่พยักหน้าหนูเคยไปงานด้วยตัวเองคนเดียวกับงานที่ไปกับคุณพ่อหนูก็จะรู้ว่าโอเคมันแตกต่างนะป่ารู้สึกยังไงที่ลูกไปเส้นทางนี้โดยไม่บอกเลยว่าฉันคือลูกติ๊กชีโร่ติ๊กชีโร่ตอบเยี่ยมมากนี่คือวิถีทางของคนรุ่นใหม่ที่ไม่อยากเดินซ้ำทางใครและไม่อยากใช้ชื่อเสียงของพ่อแม่ในการปูทางไปมีช่วงหนึ่งชาเม่รู้สึกน้อยใจคุณพ่อชาเม่ตอบก็ไม่ถึงแบบว่าน้อยใจยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าแอบนิดนึงในใจบางทีคุณพ่อเขาทำงานเยอะรู้สึกว่าคุณพ่อคิดถึงเราบ้างไหมชาเม่กับยาหยีเคยทะเลาะกันไหมชาเม่ตอบบ่อยค่ะปกติพ่อจะรักลูกคนสุดท้องมากกว่าเราแอบน้อยใจว่าพ่อชอบยาหยีมากกว่าไหมชาเม่ตอบมีค่ะติ๊กชีโร่ตอบสำหรับผมไม่มีทางที่จะรักใครมากกว่าใครเป็นปกติของครอบครัวเราที่มักจะกอดกันหอมแก้มกันวันละสองครั้งเป็นอย่างน้อยตั้งแต่โควิดมาเราต่างคนต่างระวังมันเลยทำให้ครอบครัวห่างขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากชาเม่รู้สึกว่าพ่อแม่รักยาหยีมากกว่าป่าจะปรับความรู้สึกเขายังไงติ๊กชีโร่ตอบคุณพ่อก็รักชาเม่เท่ากันกับรักยาหยี จริงๆมันไม่มีมาตรอะไรมาวัดหรอก ความรักมันจับต้องไม่ได้ บางทีไปไหนมาไหนก็คิดถึงกันมาก แท็กหากันไลน์หากันว่าคิดถึงลูกมากนะ เป็นห่วงลูกมากนะ ทั้งชาเม่ทั้งยาหยี แรกๆเราแทบไม่พูดเลยว่าพ่อแม่รักน้องมากกว่า แต่หลังๆอะไรที่ทำให้เราอยากบอกพ่อแม่มากยิ่งขึ้น ชาเม่ตอบ ถ้าตอนเด็กๆหนูเลือกที่จะไม่พูดดีกว่า แต่หนูคิดว่าเราเป็นครอบครัวกัน บอกดีกว่า เราสื่อสารกัน เราจะได้เข้าใจ หนูเหมือนปลดล็อก ไม่มีอะไรติดใจ ตอนนี้ดีแล้วค่ะ หนูกลัวว่าถ้าวันหนึ่งหนูไม่ได้พูดออกไป เราจะเสียใจหรือเปล่า